สวัสดีครับ ทุกคนที่ติดตามและรับชม YouTube ช่องคนล่าฝัน วันนี้ก็มารับชมแนวทาง ของหวยลาวพัฒนาในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งทางช่อง YouTube คนล่าฝันก็นำตัวเลขที่คิดคำนวณออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ส่วนจะมีตัวเลขอะไรบ้างนั้นก็รับชมในช่วงถัดไปนะครับ สำหรับ แนวทางการคำนวณตัวเลขก็ยังคงใช้สูตรเดิมนะครับ จากผลงานในงวดที่ผ่านมาตามตารางตัวเลขที่ลงไว้ให้ท่านผู้ชมนั้นก็ ตัวเลขก็มาครบทั้งหกตัวเลขนะครับ เพียงแต่ว่า ก็ออกไปสลับ บาง ตัวเลขนะครับไม่มาตามเลขเด่นก็ไปเข้าตัวเลขสีส้มนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube คนล่าฝันนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกกฎหมายเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขก็เป็นเพียงผลการคำนวณเพียงเท่านั้นซึ่งต้องรอผลออกอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง สำหรับตัวเลขก็ นำมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามได้รับชมก่อนที่ตัวเลขจะออกทุกครั้งนะครับก็เป็นการคำนวณไว้ล่วงหน้า เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปลุ้นรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาล ของหวยลาวที่ถูกกฎหมายต่อไปนะครับ ต่อไปก็มารับชมผลสถิติของหวยลาวที่ออกไปแล้วนะครับ สิบสี่ มกราคม หกสี่ ออก สามห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ สิบแปด มกราคม หกสี่ ออก ศูนย์สองแปด เจ็ดเจ็ดเจ็ด ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกสี่ ออก สองแปดศูนย์ เก้าหกสี่ ยี่สิบห้า มกราคม หกสี่ ออก เจ็ดสองหนึ่ง หกเก้าห้า นะครับ และในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกสี่ นี้ก็รอผลออกนะครับ ซึ่งตัวเลขของหวยลาวนี้ก็ยัง สับสนในเรื่องของสองตัวล่างนะครับเพราะว่า ในบางพื้นที่ก็ ในงวดที่ผ่านมาออก เจ็ดสองหนึ่งหกเก้าห้า นะครับ ทราบแต่ว่าสองตัวบนคือ เก้าห้า นะครับส่วนสองตัวล่างบางพื้นที่ก็ เป็น หนึ่งหก บางพื้นที่ก็เป็น สองหนึ่ง หรือว่า เจ็ดสอง นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ละพื้นที่นะครับที่กำหนด ก็มีสมาชิกบางท่านที่นำไปลุ้นรางวัลก็ ได้ โชคลาภ สองตัวล่างนะครับก็คือเจ็ดสองนะครับบางพื้นที่ก็กำหนดไว้สองตัวล่างคือเจ็ดสอง บางพื้นที่ก็หนึ่งหกนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube คนล่าฝันนั้นก็ ยังคงใช้สูตรเดิมนะครับที่ตัวเลขเด่นมาทุกครั้งนะครับ ก็แล้วแต่ว่า สมาชิกท่านใดจะมีดวงนะครับในการนำไปลุ้นรางวัลของหวยลาวนะครับ ทางช่อง YouTube คนล่าฝันนั้นก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล เพียงเท่านั้นนะครับ ก็คำนวณตัวเลขตามหลักสถิติความน่าจะเป็นสำหรับผลหวยลาวในวันที่ยี่สิบแปด มกราคมหกสี่ที่คำนวณออกมาได้ก็มีตัวเลขเด่นดังนี้นะครับ เด่นสุดก็ให้ไปที่หลักหก เด่นรองให้ไปที่หลักสาม เด่นน้อยที่สุดก็ให้ไปที่หลักเจ็ดนะครับซึ่งก็จะคัดตัวเลขออกมาในแต่ละหลักนะครับเพื่อ ให้ท่านผู้ชมได้ นำไปลุ้นรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายต่อไปนะครับ สำหรับตารางตัวเลขหวยลาวที่ทางช่อง YouTube คนล่าฝันได้นำมาก็มีดังตัว ตัวเลขดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับในงวดที่ผ่านมาก็มาครบทั้งหกตัวนะครับ ก็ทำเป็น ตารางตัวเลขเพื่อให้ท่านผู้ชมได้จับเป็นคู่ชุดสองตัวสามตัวสี่ตัวได้เองนะครับ ซึ่งผลงานในงวดที่ผ่านมาในวันที่ยี่สิบห้า มกราคม หกสี่ สำหรับตัวหนังสือ ที่ ใช้สีส้มก็มาครบนะครับ ทั้งสี่ตัวของหวยลาวก็คือ หนึ่งหกเก้าห้านะครับก็มาครบ ส่วนตัวเลขเด่นสีน้ำเงินก็ไม่มาเลยนะครับก็ไปเข้า สองตัวล่างในบางพื้นที่ที่กำหนดเอาสองตัวล่างคือเลข ตัวแรกและตัวที่สองนับจากทางด้านซ้าย นะครับก็คือหลักแสนและหลักหมื่นเป็น สองตัวล่างในบางพื้นที่ก็มีโชคมีลาภไปนะครับ ถ้ากำหนดเอาแบบเดิมก็จะเป็นหนึ่งหกล่างนะครับและสองตัวบนก็คือเก้าห้า สำหรับในงวดวันที่ยี่สิบแปดมกราคมหกสี่นี้ก็ สำหรับสมาชิกก็สามารถนำไปจับเป็นคู่ชุดสองตัวบนล่างได้เองนะครับ ก็เป็นแนวทางการคำนวณตัวเลข ให้ได้เลือกรับชมนะครับในการนำไปลุ้นรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาล ทางช่อง YouTube คนล่าฝันก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ ก็จะบอกทุกคลิปวิดีโอ สำหรับตัวเลข หวยลาวที่คิดคำนวณมาในหลักหก ก็คัดออกมาให้เหลือน้อยตัวก็มีสี่ชุดดังนี้นะครับ ชุดที่หนึ่ง หกสาม ชุดที่สอง หกสี่ ชุดที่สาม หกสอง ชุดที่สี่ หกเจ็ดนะครับสำหรับตัวเลข ในหลักหก ของหวยลาวที่คำนวณออกมาก็ เด่นสุดก็ให้ไว้ที่คู่ชุดหกสี่และหกเจ็ดนะครับก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ในวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบแปด มกราคมหกสี่ที่ทางช่อง YouTube คนล่าฝันได้คิดคำนวณมานะครับ สำหรับตัวเลขเด่นรองในหลักสาม ก็มีสามชุดดังนี้นะครับ ชุดที่หนึ่ง สามเก้า ชุดที่สอง สามเจ็ด ชุดที่สาม สามสอง สำหรับตัวเลขเด่นที่สุดในหลักสามที่คาดการณ์ว่าน่าจะมามากที่สุดก็ให้ไว้ที่คู่ชุด สามเก้านะครับ สามเก้า หลักๆแล้วทางช่อง YouTube คนล่าฝันก็เน้นไปที่ตัวเลขเด่นเลขรองนะครับเป็นหลัก แล้วก็คัดตัวเลขออกมาในแต่ละหลักนะครับที่คาดการณ์ว่าน่าจะมา สำหรับตัวเลขเด่นรองในหลักเจ็ด มีสามชุดดังนี้นะครับ ชุดที่หนึ่ง เจ็ดเก้า ชุดที่สอง เจ็ดสี่ ชุดที่สาม เจ็ดแปด สำหรับตัวเลขเด่นรองในหลักเจ็ดของหวยลาวพัฒนาก็ ให้ไว้ที่คู่ชุด เจ็ดสี่นะครับ ก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามที่ คัดตัวเลขออกมาให้เหลือน้อยตัวมากที่สุดนี้หรือไม่นะครับซึ่งทางช่อง YouTube คนล่าฝันก็ ทำตามผลบวกที่ออกมานะครับตามสูตรการคิดคำนวณของทางช่อง YouTube คนล่าฝันเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม ได้นำไปลุ้นรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลหวยลาวที่ถูกกฎหมายต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะจับเป็นคู่ชุดสามตัวสี่ตัวของหวยลาวนะครับตามตารางตัวเลขที่คิดคำนวณออกมานะครับสำหรับตารางตัวเลขที่ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมในช่วง ต้นคลิปของวิดีโอนี้นะครับ สำหรับการถ่ายทำนี้ก็เป็นการถ่ายทำในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ ก็เป็นการถ่ายทำการคิดคำนวณไว้ล่วงหน้านะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขหวยลาวชุดสามตัว มีสี่ชุดดังนี้นะครับ ชุดที่หนึ่ง แปดเจ็ดสี่ ชุดที่สอง หกสามเจ็ด ชุดที่สาม สองหกสี่ ชุดที่สี่ เจ็ดหกสองนะครับ สำหรับตัวเลข หวยลาวในชุดสามตัวที่เด่นมากที่สุดก็ ให้ไว้ที่คู่ชุด หก สาม เจ็ด และ สอง หก สี่ นะครับ ก็รอลุ้นผลนะครับว่าตัวเลขจะมาตามที่ ได้จับเป็นคู่ชุดสามตัวนี้หรือไม่นะครับ ต่อไปก็จะจับเป็นคู่ชุดสี่ตัวตามตารางตัวเลข ชุดสี่ตัวหวยลาวยี่สิบแปดมกราคมหกสี่มีสี่ชุดดังนี้คือชุดที่หนึ่ง หก แปด เจ็ด สี่ ชุดที่สอง เก้า หก สาม เจ็ด ชุดที่สาม เจ็ด สอง หก สี่ ชุดที่สี่ชุดสุดท้าย สาม เจ็ด หก สอง นะครับสำหรับตัวเลข หวยลาวชุดสี่ตัวที่เด่นมากที่สุดก็ให้ไว้ที่คู่ชุด เก้า หก สาม เจ็ด และ เจ็ด สอง หก สี่ นะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขของหวยลาวที่คำนวณออกมาได้นะครับ ซึ่งทางช่อง YouTube คนล่าฝันก็นำมาให้ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบตัวเลขของ การคำนวณนะครับให้ได้รับชม สำหรับสมาชิกที่ยังไม่เคยกดติดตามช่อง YouTube คนล่าฝันก็สามารถกดติดตามและกด รูปกระดิ่งการแจ้งเตือนคำว่าทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้รับชมในคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่อง YouTube คนล่าฝันได้นำมานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ในการนำไปลุ้นรางวัลของหวยลาวนะครับ สวัสดีครับ ทุกๆคน